เลย
ดิฟมีโมโห
ดีไม่โมโห
ตอนนี้ดิฟโมโห
ตอนนี้ดีไม่โมโห
จอดรถก่อนที่มาม่าจะยึดรถ
ดีไม่ได้มาหยุดเลย
งั้นจอดรถก่อน จอดรถ
จะบันไปไหนแล้ว
จอดรถก่อน โอเค มา มาสงบสติอารมณ์ก่อน ไปสงบก่อน ไม่ต้องเอาไปออก โอเค พี่ดิฟสงบแล้วใช่ไหมอ่ะพี่ดิฟเข้าดาว
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เมื่อกี้พี่ดิฟเป็นอะไร
ดี จักรยานน้องล้มก็เลยขี่
ก็เลยขี่ พี่ดิฟโมโหใช่ไหม พี่ดิฟไม่พอใจ อืม ตอนนี้พี่ดิฟโอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
ที่อยากเล่น
โอเคเล่นเล่นได้มาไฮไฟว์กันก่อน
ที่อยากเล่นกับน้อง
ได้สิปะเล่นได้
เรามาเล่นสไลด์กันไหม